ขวัญใจของชาวอีสานเฮา คันปราศรัยหม่องใดบ่มีอาจารย์เวียงวรเชษฐ์ บ่นอนบ่หลับเป็นบ่ครับ เอาบ่ฟังตัวนี้บ่ครับ ถ้างั้นขอต้อนรับ อาจารย์เวียงวรเชษฐ์ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ดังๆครับ ให้ยาวเลยเด้อ เอาเลยครับ เนี่ยมอบเวทีให้อาจารย์เลย
ครับ สวัสดีครับพี่น้องผู้เป็นหนี้ ธ.ก.ส. นำกันทุกผู้ทุกคน ยุคนี้มันยุคคิดนำเงินนำทอง ขนาดผัวตายนี่ยังไห้นำผัว แต่ว่าหังหัวนำซองฮะในบัดนี้ เพิ่นหนึ่งผัวลาวตายนุ่งชุดดำตาห้อยศอกไป ธ.ก.ส. หมู่ไปพ้อว่าเท่านี้เจ้ามาหยังพะนะ โอ้ย ข่อยก็มาเอาเงินฌาปนกิจเท่านั้นล่ะ บัดหมู่ผู้ลูดขึ้นนะ ของเพิ่นก็ไคแน่เนาะ ของโตจักยามใดดอกพะนะ ผัวนั่นไปตายอยู่เฮือนเมียน้อย ไปจับมาจัดศพอยู่เฮือนเมียใหญ่ เขาถามว่าสิมนต์พระจักองค์ล่ะ มันมีตาลปัตรอยู่สี่อันน่ะ มนต์มาห้าองค์เด้อ อันที่ห้าสิเฮ็ดเอาเองดอกพะนะ ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น คนหลายใจ เพิ่นว่า คนที่เข้าใจพี่น้องอีสานบ้านเฮานี่ สู้นายกทักษิณบ่ได้จักคน เพิ่นฮู้จักว่าไทบ้านเฮานี่ไปหายืมเงินยากอยู่ คันไปยืมนำผู้เลี้ยงหมูจังซี่ก็ไปเจียหมูซอยเขาอยู่สองเช้าสามเช้าพุ้นจั่งกล้าเว้ายืมเงิน คันไปยามเขานึ่งข้าวก็ไป